สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่อง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 601 ถึง 612 EP 9 ตอนที่ 617 ถึง 618 เริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 617 ผนึกที่สอง หวังหลินขบคิด ยิ่งเขาอยู่ในดินแดนวิญญาณปีศาจแห่งนี้นานมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีเรื่องประหลาดใจมากขึ้นเท่านั้น เรื่องแรกคือภาพวาดของฮวงหลง จากนั้นก็เป็นโม่เฟยสองคนที่ดูคล้ายกัน ล่าสุดคือชายร่างยักษ์ที่ดูคล้ายกับหลิงเทียนโฮ สายตาหวังหลินสั่นระริกแล้วพึมพำกับตนเอง เทียนหยุนคล้อยตามความต้องการของสวรรค์ การที่เขาส่งข้ามาที่นี่จะต้องมีแรงจูงใจของตัวเอง อีกทั้งตอนที่ข้าอยู่บนดาวเทียนหยุน ปายเวได้ชี้ว่าศิษย์ส่วนใหญ่ของเทียนหยุนที่ผ่านช่วงหมื่นปีกลับหายตัวไป ข้าแค่ไม่รู้ว่าการหายตัวไปของเหล่าผู้อาวุโสพวกนั้นเกี่ยวข้องกับดินแดนวิญญาณปีศาจแห่งนี้แค่ไหน
เผ่าหลอมวิญญาณกำลังเติบโตแข็งแกร่งด้วยความก้าวหน้าอันรวดเร็ว การเติบโตรูปแบบนี้ไม่อาจเห็นได้ในทุกๆวัน เผ่าหลอมวิญญาณดุจรังไหมที่กำลังซึมซับสารอาหาร เมื่อผีเสื้อแรกแย้มเป็นอิสระออกมาจากรังไหม มันจะทำให้ทั้งเก้าแคว้นตื่นตะลึง ในความคิดของคนในเผ่า หอคอยที่อยู่ใจกลางคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจทำให้ด่างพร้อยได้ ราวกับเป็นที่พำนักของเทพ สำหรับหวังหลินที่ไม่ได้ออกมาข้างนอกในเวลา10 ปี หวังหลินคือบรรพชนของพวกเขา เป็นผู้พิทักษ์ นอกจากเสริมสร้างตราประทับให้กับเศษมารในทุกๆวัน หวังหลินสร้างกฎเกณฑ์จำนวนมากวางลงบนธงกฎเกณฑ์ด้วย ในช่วงเวลา10 ปี หวังหลินทำอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆเข้าใกล้กฎเกณฑ์ 9,999 ชุดแล้ว ธงวิญญาณพันล้านดวงถูกหวังหลินปลดปล่อยมานาน และวิญญาณร้อยล้านดวงปกคลุมเหนือท้องฟ้าด้านบนของเผ่าหลอมวิญญาณ เสียงเหล่าวิญญาณกำลังกรีดร้องดังให้ได้ยินในทุกวัน และกลายเป็นสัญลักษณ์ของเผ่าหลอมวิญญาณ หวังหลินยังใช้เวลาอีกมากเพื่อศึกษา5ผนึกของราชรถสังหารเทพ ตอนที่หวังหลินเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางอยู่นั้น เขาปลดปล่อยผนึกแรกได้อย่างฉิวเฉียด ตอนนี้หวังหลินเป็นขั้นเทวะ จึงสามารถกระตุ้นผนึกแรกได้อย่างสมบูรณ์ ทว่านี่ยังไม่เพียงพอต่อหวังหลิน เขายังต้องการปลดปล่อยผนึกที่2ให้ได้ หลังจากผนึกแรกถูกปลดปล่อย ราชรถสังหารเทพสามารถคุกคามเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายสุดๆได้ ส่วนผนึกที่สองนั้น หวังหลินแค่ตรวจสอบมันด้วยสัมผัสวิญญาณ และนั่นทำให้ลำแสงสายฟ้าหลายเส้นปรากฏขึ้นทันที พวกมันไล่ตามสัมผัสวิญญาณของเขา และติดตามออกมาด้านนอกผนึก หวังหลินเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว เขากระตุ้นพลังปราณสวรรค์ในร่างกาย และใช้เวลาหลายลมหายใจเพื่อลบสายฟ้านั่นได้อย่างสมบูรณ์
เมื่อผ่านสายฟ้า หวังหลินจึงสามารถตัดสินได้ว่า ผนึกที่สองได้ถูกลบล้างออกไปแล้ว อสูรตัวนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างขีดสุด อีกทั้ง ผนึกที่สองเป็นการผนึกพลังอำนาจแห่งสายฟ้าของอสูรวิญญาณ ต้องกล่าวว่าราชรถสังหารเทพมาจากแดนสวรรค์ ผู้สร้างได้บอกว่าพวกมันทั้งหมดคืออาวุธที่ทรงพลังอย่างมาก แม้ว่าชื่อสังหารเทพจะดูโอหัง หลังจากใช้เวลาหลายร้อยปีกับมัน แม้หวังหลินจะไม่เชื่อพลังอำนาจของมันอย่างสิ้นเชิง เขาก็เชื่ออยู่3 ใน 10 ส่วน หวังหลินสนใจผนึกที่สองนี้เพิ่มขึ้นมาก เมื่อพบว่าอสูรจะได้รับพลังอำนาจของสายฟ้า วิชาสายลม สายฝน ฟ้าผ่า และสายฟ้าของชายชราใต้หอคอยนั้นทรงพลังอย่างมาก ทุกครั้งที่หวังหลินคิดเรื่องนั้น จิตใจเขาจะสั่นเทา ส่วนที่ทรงพลังที่สุดของวิชานั้นคือสายฟ้าสีดำ เมื่อไม่มีมันแล้ว วิชานั้นจะอ่อนลงอย่างมหาศาล หวังหลินเชื่อมั่นในการเปิดผนึกที่สองทว่าหลังจากวิเคราะห์สายฟ้าแล้ว เขาพบว่าเมื่อเปิดผนึกที่สองกับดักอสูรจะถูกทำลาย เนื่องจากความแข็งแกร่งของอสูรภายใน กับดักอสูรนี้เขาได้รับมาจากเซียนโบราณที่อยู่ในแดนเทพโบราณตู่ซื้อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการช่วยพวกเขา ของชิ้นนี้ช่วยหวังหลินไว้อย่างมากในตลอดหลายร้อยปี โดยเฉพาะตอนที่มันมาเจอราชรถสังหารเทพ มันทำให้หวังหลินยังใช้การราชรถสังหารเทพได้ ตอนที่ระดับบ่มเพาะของเขายังไม่สูงส่งเพียงพอ แต่ตอนนี้ระดับบ่มเพาะของหวังหลินเพิ่มขึ้นมามาก และมีอีกหลายผนึกต้องเปิดขึ้น ของชิ้นนี้จึงไม่สามารถควบคุมอสูรวิญญาณได้อีกแล้ว หวังหลินขบคิดเล็กน้อย ก่อนจะตบกระเบาและกับดักอสูรลอยออกมาเบื้องหน้าสร้อยข้อมือที่มีสัญลักษณ์โบราณนับไม่ถ้วนแกะสลักเป็นรูปอสูรโบราณ ทั้งมีรอยร้าวละเอียดเล็กๆ ทิ้งไว้ตอนที่ได้รับแรงตีกลับของอสูรครั้งแรก
เมื่อมองกับดักอสูร สายตาหวังหลินเผยอาการลังเล หากไร้ซึ่งกับดักอสูรชิ้นนี้ หวังหลินต้องใช้ความแข็งแกร่งของตัวเอง เพื่อกำราบอสูรวิญญาณให้ได้อย่างสมบูรณ์ เขาต้องทำตามวิธีที่ผู้สร้างทิ้งไว้เบื้องหลัง เพื่อสืบทอดให้ได้ ไม่เช่นนั้นสมบัติชิ้นนี้จะถือว่าไร้ค่า หวังหลินคว้ากับดักอสูรยืนขึ้น มองด้วยสีหน้ามุ่งมั่น พลันร่างหายวับไปจากหอคอย และปรากฏตัวห่างจากเผาหลอมวิญญาณไป5,000 ลี้ สถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ราบและแห้งแล้งโดยสิ้นเชิง หวังหลินโยนสร้อยข้อมือลงบนพื้น ก่อนจะสร้างผนึกและชี้ไปที่มัน สร้อยข้อมือปลดปล่อยแสงสีดำก่อนจะเปลี่ยนเป็นราชรถสังหารเทพ ราชรถแห่งสงครามอันโหดเหี้ยม ปกคลุมไปด้วยหนาม ปรากฏขึ้นและปลดปล่อยแสงอันทรงพลัง ขณะเดียวกันเจ้าอสูรวิญญาณได้ปรากฏตัวออกมา ร่างของมันสูง1,000 ฟุต ดุจภูเขาย่อมๆ ชั่วขณะที่มันปรากฏตัว สายตาสีแดงจ้องหวังหลินอย่างดุดัน มันส่งเสียงคำรามไม่ยอมอ่อนข้อ สั่นสะเทือนฟ้าดิน ขณะที่ส่งเสียงคำราม มันพลันพุ่งเข้าหาหวังหลินในทันที ราวกับภูเขาลูกเล็กกำลังพุ่งเข้ากระแทกใส่หวังหลิน และเกิดเสียงอากาศฉีกขาดขึ้น หวังหลินผลักมือขวาไปด้านหน้า ด้วยท่าทางเป็นธรรมชาติ ราวกับมีแขนยักษ์ตกลงมาจากฟากฟ้า อังจากนั้นเกิดเสียงดังคำรามสนั่น ร่างยักษ์ของอสูรวิญญาณถูกกดลงต้านกับผืนดิน ทั้งผืนดินสั่นไหว ฝุ่นผงเตะขึ้นตลบอบอวน เจ้าอสูรวิญญาณเงยศีรษะขึ้น สายตาของมันเต็มไปด้วยเจตนาต่อสู้ ดิ้นรน มันส่งเสียงคำรามดุร้าย และระเบิดกลิ่นอายไม่ยอมแพ้ต่อผู้ใด หวังหลินมองอสูรวิญญาณอย่างเยือกเย็น เมื่อก่อนเขาไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับเจ้าอสูรวิญญาณตัวนี้ได้เลย ทว่าตอนนี้เขาสามารถกำราบมันอย่างง่ายดายเพื่อให้มันไม่สามารถเป็นอิสระได้ มือขวากดเจ้าอสูรลงจากระยะไกล หวังหลินกัดปลายลิ้น จากนั้นเริ่มค่อยๆวาด
อย่างช้าๆ กลางอากาศ สัญลักษณ์โลหิตรูปหนึ่งค่อยๆ กลั่นขึ้นมา สัญลักษณ์นี้ถูกผู้สร้างราชรถสังหารเทพทิ้งไว้ มีทั้งหมดจำนวน7สัญลักษณ์ และเมื่อทั้ง7ชิ้นถูกวางลงไป มันจะทำให้ราชรถยอมรับผู้เป็นนายได้อย่างแท้จริง ทว่าผนึก2ใน7นี้ ควรใช้เมื่อผนึกที่4ถูกปลดปล่อยเท่านั้น หลังจากสัญลักษณ์โลหิตเสร็จสมบูรณ์ หวังหลินสะบัดมัน พลันเปลี่ยนเป็นลำแสงสีแดงโลหิตพุ่งตรงไปยังอสูรที่กำลังดิ้นรนอยู่บนพื้น สัญลักษณ์โลหิตตกลงไปบนตำแหน่งระหว่างคิ้วของอสูรวิญญาณ ร่างอสูรวิญญาณสั่นสะท้านทันที ราวกับมันได้รับความเจ็บปวดมหาศาล มันส่งเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่งและเริ่มทุรนทุราย หวังหลินกระพริบตาและลดมือขวาลง ขณะที่เจ้าอสูรได้รับอิสระ มันจ้องหวังหลินทันที พร้อมกับปลดปล่อยเสียงคำรามดังหลายชุด และสายตาต่อต้านของมันยิ่งรุนแรงขึ้น หวังหลินมองเจ้าอสูรวิญญาณอย่างเย็นชาและสร้างผนึก แสงสีดำปรากฏจากผนึกที่หวังหลินสร้างขึ้น และเขาร้องตะโกน ผนึกแรกจงเปิด แสงสีดำลอยออกมาพร้อมกับสัญลักษณ์และร่อนลงบนอสูรวิญญาณ พลันเกิดเสียงแตกร้าวและกลิ่นอายทรงพลังปะทุออกมาจากร่างมันในทันที
พริบตานั้นเจ้าอสูรวิญญาณยืนขึ้น มันอ้าปากสีแดงฉานราวกับสามารถกลืนโลกได้ทั้งใบ และพุ่งเข้าใส่หวังลิน ร่างหวังบินไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่เพียงก้าวเดียว เขาเลื่อนฝ่ามืออีกครั้งและสะบัด ฝ่ามือสร้างสายลมกระโชกและกระแทกเข้าหาอสูร เกิดเสียงดังปัง พร้อมกับปากเจ้าอสูรแตกเป็นเสียงจากแรงปะทะ เจ้าอสูรถอยกลับทันที ร่างของมันเปลี่ยนเป็นควันสีดำหลายเส้น แยกออกกันทุกทิศทาง และมันพุ่งเข้าใส่หวังหลินอีก หวังหลินเริ่มวาดกลางอากาศด้วยมือทั้งสองข้าง จากนั้นสัญลักษณ์สีแดงโลหิตสองสายปรากฏขึ้นมา
ชั่วขณะนั้น แสงสีดำเกือบทุกเส้นเข้าสู่ร่างหวังหลิน และเข้าหาวิญญาณดั้งเดิม หวังหลินเผยอาการเยาะเย้ยและเกิดแสงสีทองกระพริบออกมาจากดวงตา วิญญาณดั้งเดิมจงออกมา หวังหลินร้องคำราม และสายตาสลัวลง วิญญาณดั้งเดิมของเขาลอยออกมา จากนั้นเจ้าอสูรวิญญาณถูกวิญญาณหวังหลินกำลำคอเอาไว้ สัญลักษณ์โลหิตสองเส้นลอยออกมาอย่างรวดเร็ว และถูกวิญญาณดั้งเดิมหวังหลินคว้าเอาไว้ จากนั้นกดทั้งสองเส้นลงบนระหว่างคิ้วของอสูรวิญญาณ ร่างอสูรวิญญาณสั่นสะท้าน จากนั้นกลิ่นอายทรงพลังยิ่งขึ้นพวยพุ่งออกมา คราวนี้มันคาดไม่ถึงว่าจะสามารถเป็นอิสระจากวิญญาณดั้งเดิมของหวังหลินได้ วิญญาณดั้งเดิมของหวังหลินกลับเข้าร่าง ลืมตาตื่นขึ้น และมองไปที่เจ้าอสูร ณ ที่ไหนสักแห่งจากห่างหวังหลินไปไกลมาก ซึ่งอยู่ชายแดนระหว่างแคว้นปีศาจอัคคีและแคว้นปีศาจทอง สถานที่แห่งนี้คือเทือกเขาขนาดใหญ่ มีบรรยากาศเป็นพิษเต็มไปทั่วเทือกเขา ตลอดทั้งปีดังนั้นมันจึงเป็นสถานที่ที่ไม่ได้ถูกแคว้นปีศาจจัดการ มีเมืองสีขาวแห่งหนึ่งลึกเข้าไปภายในชั้นบรรยากาศพิษ กล่าวให้ถูกก็คือมันเป็นปราสาทที่ล้อมรอบด้วยกำแพงหินสีขาวสูง100 ฟุต ข้างในปราสาทกำลังปลดปล่อยสัมผัสอันลี้ลับ เงาร่างสีดำเหาะเหินอย่างรวดเร็วภายในนั้น ขณะที่กำลังเหาะเหินอยู่กลางอากาศ เงาสีดำคุกเข่าลงหนึ่งข้างและกล่าวอย่างเคารพ ขอคำนับท่านบรรพชน ข้าพบตำแหน่งของวังหลินซึ่งหายตัวไปจากเมืองหลวงแคว้นปีศาจอัคคีเมื่อ 20 ปีก่อนแล้ว ปราสาทเงียบสงัดอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่จะเกิดเสียงหน้าขนลุกดังออกมา ตอนนี้เขามีระดับบ่มเพาะที่ขั้นไหน เงาสีดำลังเลเล็กน้อยและกล่าวขึ้น เรื่องนี้ผู้น้อยไม่สามารถรู้ได้ เพราะกลุ่มที่
ส่งไปจับเขาถูกฆ่าทั้งหมด ดังนั้นจึงไม่มีข่าวกลับมา ทว่าผู้น้อยรู้ว่า คนผู้นี้ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้ส่งสารของปีศาจโบราณ ผู้ส่งสารของปีศาจโบราณ ฮ่า คนที่ชายชราเช่นข้าต้องตาไม่ใช่คนธรรมดา จริงๆส่งไปอีก3หน่วย นำองครักษ์เทพไปบ่อยจับมันมาตัวเป็นๆ เงาสีดำรับคำสั่งอย่างเคร่งครัดและหายตัวไป ภายในปราสาทชายชราร่างเล็กพึมพำหากหวังหลินคนนี้ได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสมเขาจะสามารถกลายเป็นองครักษ์เทพให้ข้าได้อีกคน ไม่ว่าเขาจะมีระดับบ่มเพาะสูงแค่ไหน ตราบใดที่ไม่ได้บรรลุขั้นเทวะ เช่นนั้นองครักษ์เทพก็สามารถจับตัวเขาได้โดยไร้ปัญหา
ตอนที่ 618 การเปลี่ยนแปลงใหม่อสูรสายฟ้าเขาเงิน หวังหลินจ้องสายตาไปที่อสูรวิญญาณหลังจากสัญลักษณ์โลหิตรูปที่3ประทับ บนเจ้าอสูรวิญญาณมันปลดปล่อยกลิ่นอายน่าหวาดกลัวใส่หวังหลิน ร่างกายมันสั่นเทารุนแรงแสงสีแดงในดวงตามันยิ่งรุนแรงยิ่งกว่าเดิมทั้งยังขยายออกไป3นิ้วจากดวงตา หวังหลินมองอสูรอย่างเยือกเย็นแม้ว่าจะดูสงบนิ่งแต่สายตากำลังกระพริบวาบ หินหยกข้อมูลการปลดปล่อยผนึกได้พูดถึงเรื่องนี้มาก่อนแล้ว พลังอำนาจส่วนใหญ่ของราชรถสังหารเทพ อยู่ในวิญญาณอสูรผนึกโลหิตวิญญาณดั้งเดิมแต่ละชิ้นสามารถกระตุ้นให้อสูรวิวัฒนาการได้ หากผนึกไม่ได้ปลดปล่อยออกมาตอนที่แรงกระตุ้นถึงขีดสุด เมื่อนั้นอสูรวิญญาณจะระเบิดและตายทันที ทว่าหากปลดปล่อยผนึกเร็วเกินไปวิวัฒนาการจะถูกขัดขวางและไม่สามารถบรรลุพลังขีดสุดได้ในอนาคต ความจริงแล้วไม่มีตัวไหนใน3ราชรถสังหารเทพเคยถูกใช้มาก่อนที่ผู้สร้างจะตาย ตามแผนดั้งเดิมของเขาราชรถนี้ทั้ง3ตัวนี้จะเยี่ยมยอดหลังจากถูกกระตุ้นได้1ครั้ง นั่นเป็นเหตุผลที่หวังหลินต้องปลดปล่อยผนึกเมื่อพัฒนาการของมันบรรลุถึงขีดจำกัด จากนั้นพลังอำนาจของราชรถสังหารเทพถึงจะเทียบได้กับชื่อของมัน ตามแผนเดิมของเขา เขากำลังจะออกไปรวบรวมวัตถุดิบทั้งหมดแล้วจากนั้นหาคนที่มีระดับจักรพรรดิเทพเพื่อช่วยกระตุ้นพวกมันในครั้งแรก สิ่งนี้จะเป็นการรับประกันว่าจะไม่มีความเสียดายอันใดกับราชรถสังหารเทพ ในหินหยกเขากระทั่งอ้างว่าหากไม่ใช่คนที่มีระดับเช่นจักรพรรดิเทพจะไม่สามารถกระตุ้นราชรถทั้ง3ตัวให้สมบูรณ์แบบได้ อสูรวิญญาณหดเล็กลงอย่างต่อเนื่องและกลิ่นอายในร่างกายของมันยิ่งน่าหวาดกลัว เดิมทีมีสายลมอยู่ในพื้นที่ราบแต่ตอนนี้ราวกับสายลมไม่กล้าเข้ามาที่นี่
ท้องฟ้าเริ่มค่อยๆมืดและไม่ใสกระจ่างเหมือนก่อน หินทรายเท่าเมล็ดข้าวกำลังสั่นไหวอยู่บนพื้น ราวกับมีพลังลึกลับบางอย่างกำลังเขย่าพวกมัน สายตาหวังหลินส่องสว่างดุจคบไฟ กลิ่นอายของอสูรวิญญาณเบื้องหน้าทะลุความแข็งแกร่งของเซียนขั้นเทวะระดับต้นไปเรียบร้อย มันค่อยๆบรรลุถึงขั้นเทวะระดับกลางและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลังผ่านไปอีกหลายลมหายใจ ร่างเจ้าอสูรหดลงจาก 1,000 ฟุตมาเหลือ 100 ฟุต ทว่าดวงตาสีแดงของมันในตอนนี้เปล่งประกายออกมาจากแววตา7 ฟุต และมีหมอกอ่อนๆล้อมรอบดวงตาของมัน หวังหลินขมวดสายตา จากนั้นฝ่ามือสร้างผนึก และแสงสีดำปรากฏในฝ่ามือ ดวงตาดุจสายฟ้าจดจ้องเจ้าอสูรวิญญาณ ชั่วขณะนั้นแสงสีดำจากดวงตาอสูรพลันถอนกลับ ทันใดนั้นกลิ่นอายทำลายล้างใกล้คลุ้มคลั่งเริ่มเพิ่มในร่างกายมันทันที การเพิ่มขึ้นนี้รวดเร็วมากเกินไป ราวกับมีทรงกลมพองตัวอยู่ในร่างอสูร หวังหลินลดสายตาจ้องมองเจ้าอสูรอย่างละเอียดถี่ยิบ เขาชี้ไปที่มันและตะโกน ผนึกที่สองจงเปิด แสงสีดำลอยออกมาในชั่วขณะที่กลิ่นอายอสูรบรรลุถึงจุดสูงสุด มันร่อนลงบนร่างอสูรทันที พริบตาหลังจากนั้นเจ้าอสูรหยุดการสั่นเทาและกลิ่นอายทำลายล้างรอบตัวมันเสถียรขึ้น มันเงยศีรษะขึ้นมาและส่งเสียงกู่ร้องคำรามให้กับท้องฟ้า เสียงคำรามดังสนั่นออกมาจากท้องฟ้าและประกายสายฟ้าตกลงมา มันไม่ใช่ทัณฑสวรรค์แต่ว่าถูกสร้างขึ้นโดยเจ้าอสูรตัวนี้ สายฟ้าตกลงมาจากท้องฟ้าและร่อนลงบนร่างอสูรวิญญาณ สายฟ้าเชื่อมเข้าด้วยกันอย่างต่อเนื่องก่อเกิดเป็นสายเส้นหนึ่ง ร่างอสูรวิญญาณถูกล้อมรอบด้วยทรงกลมสายฟ้า มันค่อยๆนอนลงและในไม่นานนักเปลี่ยนกลายเป็นอสูรคล้ายกิเลน อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่กิเลนแต่เป็นอสูรที่หาได้ยากยิ่งกว่ากิเลนในแดนสวรรค์ มัน
คืออสูรสายฟ้า เขาสีเงินหนึ่งเขาค่อยๆเจาะออกมาจากศีรษะภายใต้ผลของสายฟ้านี้ หวังหลินเผยสายตาแฝงความผิดหวังเมื่อเห็นเขาสีเงิน จากนั้นถอนหายใจและเคลื่อนไปข้างหน้า ฝ่ามือวาดออกมากลางอากาศ สัญลักษณ์โลหิตชิ้นที่4เสร็จสมบูรณ์ หวังหลินคว้าสัญลักษณ์โลหิตและมุ่งตรงไปที่อสูรสายฟ้า จากข้อมูลของหินหยก หากผนึกที่สองบนราชรถตัวที่สองได้ถูกกระตุ้นอย่างยอดเยี่ยม เขาสีทองควรปรากฏ หวังหลินเข้าใกล้อสูรสายฟ้าทันที มุ่งตรงผ่านสายฟ้าและกดสัญลักษณ์โลหิตเข้าใส่ระหว่างคิ้วของอสูรวิญญาณตรงๆ เวลาที่เขาเลือกคือสิ่งที่หินหยกกล่าวถึง ชั่วจังหวะที่อสูรวิญญาณพัฒนาร่างไปเป็นอสูรสายฟ้า คือช่วงจังหวะในการประทับตราชีวิตของมัน มันคือช่วงเวลาเฉพาะที่ผู้สร้างได้ทิ้งไว้เพื่อวางตราประทับลงบนอสูร สัญลักษณ์โลหิตประทับระหว่างคิ้วของอสูรขณะที่มันร่อนลงไปถึงพลันเกิดแสงสีทองกระพริบขึ้นมาหวังหลินตื่นตะลึงแต่เมื่อมองใกล้ๆแล้วไม่มีแสงสีทองอันใดอีกเลย หลังจากสัญลักษณ์โลหิตชิ้นที่4ถูกประทับลงไปอสูรสายฟ้าไม่ได้มองหวังหลินด้วยสายตาศัตรูอีกต่อไปแต่ว่าก็ไม่มีความเป็นมิตรด้วยเช่นกัน หลังจากมันมองหวังหลินมันหายตัวกลับเข้าไปในราชรถสังหารเทพ หวังหลินยื่นมือขวาออกไปและเก็บราชรถสังหารเทพกลับเข้าไปในกระเป๋า สายตาส่องสว่างขึ้นและคิดออกมา แสงกระพริบสีทองนั่นไม่ใช่ว่าสายตาข้าแย่หรอกนะแต่ทำไมมันถึงเกิดขึ้นแบบนั้นกัน แม้มันจะเป็นเขาเงินก็ยังแข็งแกร่งเพียงพอจะต่อกรกับเซียนขั้นเทวะระดับกลางได้ แม้คนที่นี่จะต่อกรได้ง่ายแต่กับเซียนที่บรรลุขั้นเทวะระดับกลางจะง่ายดายปานนั้นหรือพวกเขายังมีวิชาอันทรงพลังไม่ก็สมบัติแข็งแกร่งไม่ก็ทั้งคู่ แม้ข้าจะไม่กล้าพูดว่าข้าสามารถเอาชนะขั้นเทวะระดับกลางได้ด้วยขั้นเทวะ
ระดับต้นของข้า แต่เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสังหารข้าได้ หากข้าเจอกับเซียนขั้นเทวะระดับกลางที่มีวิชาและสมบัติอ่อนกว่าข้า ข้ายังสามารถฆ่าเขาได้ ส่วนเซียนขั้นเทวะระดับปลาย ถือว่ายากเกินไป หวังลินถอนหายใจ ไม่ว่าจะเป็นจูเซเวจิหรือชายชราชุดดำคนนั้น ทั้งคู่ต่างบรรลุขั้นเทวะระดับปลาย แม้ข้าจะใช้อสูรสายฟ้า ข้ากลัวว่าข้าจะไม่สามารถต่อต้านพลังอำนาจของเซียนขั้นเทวะระดับปลายได้ โชคดีที่ข้ามีปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮ ข้าจึงสามารถเผชิญหน้าได้สักคนหนึ่ง ข้าไม่มีอะไรต้องกลัว หวังลินก้าวเท้าไปข้างหน้า และเคลื่อนที่พริบตากลับเข้าไปในหอคอย เรื่องเหตุผลว่าทำไมเซียนขั้นเทวะระดับปลายได้ถึงแข็งแกร่งทรงพลังขนาดนั้น ก็เพราะพวกเขาอยู่ปลายสุดของขั้นแรก โดยเฉพาะเซียนขั้นเทวะระดับปลายสูงสุดที่ถือได้ว่าเป็นจุดสูงสุดของพวกที่อยู่ในขั้นแรก มีเพียงคนที่มีระดับบ่มเพาะคล้ายกันเท่านั้น ถึงจะสามารถประมือเท่ากันได้ในการต่อสู้ พวกคนที่เป็นเซียนขั้นเทวะระดับกลางไม่สามารถต่อต้านได้เลย เว้นแต่จะมีสมบัติฝืนลิขิตฟ้าที่สุดยอดอย่างเช่น ปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮ หรือวิญญาณที่4จากธงวิญญาณพันล้านดวง แม้ตอนนั้นวิญญาณดวงที่4ยังถูกจูเสเวจือจับไว้ได้ แต่อาจารย์ตุ้นเทียนก็ยังตาย ตอนนั้นชายชราที่อยู่ใต้หอคอยมารกล่าวไว้ว่า วิชาสายลม สายฝน สายฟ้า คือวิชาที่อ่อนแอที่สุดของเขา นั่นควรจะเป็นเรื่องเท็จ หวังลินนั่งสมาธิอยู่ในหอคอยพร้อมกับขบคิด หากข้ามีพลังสังหารมากกว่า1 ล้านเส้นธงวิญญาณ 1,000 ล้านดวง ราชรถสังหารเทพ และแม่น้ำอเวจี ข้าสามารถเอาชนะเซียนขั้นเทวระดับปลายได้หรือไม่ หวังลินขบคิดอย่างเงียบเชียบ ไม่มั่นใจ แต่ว่าด้วยปราณกระบี่ของหลิงเทียนโฮ หากเซียนขั้นเทวระดับ
ปลายก่อกวนข้าจริงๆ ข้าคงไม่มีทางเลือกที่จะใช้ปราณกระบี่ สายตาหวังหลินเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น ตอนนี้ข้าไม่จำเป็นต้องหลอมสามกระบี่ที่ข้าได้จาก12กระบี่ กระบี่ทั้งสามเป็นสิ่งไร้ค่าเมื่ออยู่กับเจ้าของคนเดิม ข้าศึกษาพวกมันมาครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้แล้ว และดูเหมือนมันจะมีความสามารถอีกอย่างซ่อนอยู่ภายใน แต่ความสามารถนี้จำเป็นต้องรวมการโจมตีเข้าด้วยกันเพื่อใช้งาน หวังหลินตบกระเป๋าและกระบี่สามเล่มจากโม่หยางซื่อจู่และให้จู่ลอยออกมา กระบี่สามเล่มนี้ปลดปล่อยกลิ่นอายจิตวิญญาณอันรุนแรง หวังหลินพ่นพลังดั้งเดิมออกมา พลันเปลี่ยนเป็นสายหมอกสีเขียวล้อมรอบกระบี่ทั้งสามเล่ม จากนั้นหลับตาและเพ่งสมาธิในการปรับแต่งพวกมัน พริบตาเดียวอีก3 เดือนได้ผ่านไป วันนี้มีแสงหลายเส้นปรากฏตัวในท้องฟ้า ห่างจากเผ่าล้อมวิญญาณไป50,000 ลี้ เป้าหมายของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นเผ่าล้อมวิญญาณ ท่ามกลางคนเหล่านี้มีอยู่หนึ่งคนสวมเสื้อคลุมสีทองเรืองแสงสีทองสว่างไสวคนคนนี้ไม่ได้ดูแก่นัก และใบหน้าปลดปล่อยสัมผัสความเย่อหยิ่งอันเย็นชา มีอยู่หนึ่งคนที่ติดตามเขา คนคนนี้เป็นชายหนุ่มสวมชุดคลุมสีขาวดุจหิมะ เขารูปร่างหน้าตาดี แต่ใบหน้าตอนนี้เต็มไปด้วยความขมขื่น มองไปที่เผ่าล้อมวิญญาณด้วยความลังเลที่ซ่อนอยู่ในดวงตา ชายชุดสีทองมองเด็กหนุ่มและพ่นลมหายใจเย็น เจ้ากำลังคิดอะไร ชุยหยุนซาน ชายชุดขาวคือชายคนที่เข้ามาดินแดนวิญญาณปีศาจพร้อมกับหวังหลิน เจ้าสำนักรุ่นเยาว์ของสำนักสวนยวน ชุยหยุนซาน ตอนที่เขาเข้ามาในดินแดนวิญญาณปีศาจ เขามีผู้อาวุโสระดับบ่มเพาะสูงส่งหลายคนปกป้อง ทว่าตอนนี้เขาอยู่ตัวคนเดียว เมื่อได้ยินคำพูดของชายชุดทอง ร่างชุยหยุนซานสั่นเทา และเขากล่าวอย่างเคารพ ครับ ผู้น้อยนี้
ก่อนกล่าวจบ ชายชุดทองขัดจังหวะ และพ่นลมหายใจเย็น ไม่ต้องอธิบาย เมื่อเจ้าเข้าร่วมกับกองกำลังเซียนของเรา เจ้าต้องเชื่อฟังคำสั่ง หากไม่ใช่ว่าข้าให้หน้าน้องสาวของเจ้า เจ้าคิดหรือว่าจะมีโอกาสดีๆในการได้คุณความดีเหมือนการมาจับตัวหวังหลินเช่นนี้ ฉุยหยุนซานเงียบลงและพยักหน้า เขาคิดขึ้นกับตัวเอง ข้าไม่รู้ว่าหวังหลินจะอยู่ในเผาหลอมวิญญาณแห่งนี้ และหวังหลินจากสำนักชะตาสวรรค์ก็เป็นคนคนเดียวกัน ข้าคิดมากเกินไป ไม่มีทางที่ทั้งสองจะเป็นคนคนเดียวกันได้ ท่านบรรพชนกระทั่งส่งองค์และคักเคบเพื่อจงใจมาจับตัวหวังหลินคนนี้ การเดินทางครั้งนี้ไม่มีอันตราย แต่เจ้าต้องระมัดระวังและไม่ปล่อยให้หวังหลินหนีรอดไปได้ อันหลังจากชายชุดทองกล่าวจบ สายตาหันไปหาชายไว้กลางคนชุดสีดำที่อยู่ด้านหลังกลุ่ม ชายคนนี้เป็นคนธรรมดา ใบหน้าสงบ นิ่งตลอดเวลาราวกับไม่มีสิ่งใดในโลก สามารถทำให้ท่าทางเขาเปลี่ยนไปได้ เส้นด้ายค่อยๆกระจายออกมาจากร่างเขา และดูเหมือนรวมเข้ากับสิ่งรอบด้าน กลิ่นอายเขาเลือนหายไปอย่างสิ้นเชิง คนทั่วไปไม่สามารถตรวจจับการคงอยู่ของเขาได้เลย การที่สามารถหลอมกับฟ้าดินและรวมเข้ากับความว่างเปล่าได้ นั่นหมายถึงระดับบ่มเพาะของคนผู้นี้บรรลุขั้นเทวะระดับต้นไปแล้ว แต่ว่าระดับบ่มเพาะขั้นเทวะของเขาประหลาดเล็กน้อย ไม่มีพลังดั้งเดิมอยู่ในวิญญาณดั้งเดิม หวังหลินที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ในหอคอย พลันลืมตาขึ้นมา ลำแสงสว่างเจิดจ้าออกมาจากดวงตา ฉืดซาน เรามีแขก พาพวกเขามาที่นี่
จบ EP 9 แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทย ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ